คุณเคยไหม คิดว่าแผนของเราดีที่สุด ทุกอย่างคำนวณแล้วแป๊ก แต่สุดท้ายพังเพราะคุณอ่านใจคนผิด ขงเบ้งอัจฉริยะอันดับหนึ่งในยุคสามก๊ก ยังเคยพลาดเพราะใจร้อนและมองข้ามธรรมชาติของมนุษย์ และความผิดพลาดนั้นทำให้เขาเสียฮู่หยงไปทั้งที่ไม่จำเป็นเลย นี่คือ EP 25 ขงเบ้งคาดผิดเสียฮู่หยงโดยไม่จำเป็น ตอนที่เราจะพาคุณเจาะลึก ว่าอัจฉริยะก็พลาดได้ ถ้าประเมินใจคนผิดแม้เพียงนิดเดียว ถ้าคุณอยากเข้าใจว่ากลยุทธ์ที่ดี ต้องไม่ใช่แค่ชนะบนแผนที่ แต่ต้องชนะใจคนให้ได้ก่อน กดติดตามช่องกลยุทธ์วิถีเต๋า เพราะเราจะพาคุณเรียนรู้จากทั้งชัยชนะ และความพลาดของสุดยอดนักวางแผนในสามก๊ก หลังศึกใหญ่แห่งฮั่นจงผ่านไป ขงเบ้งรู้ว่าต้องรีบฉวยโอกาส วุยก๊กยังไม่ฟื้นตัวจากศึกจึงวางแผนบุกภาคเหนืออย่างเด็ดขาด เขาออกแบบกลยุทธ์อย่างรัดกุม หน้าโจมตีต้องคมและแนวหลังก็ต้องมั่น ขงเบ้งจึงมอบหมายภารกิจสำคัญให้ฮู่หยงแม่ทัพผู้ซื่อสัตย์คุมกำลังสนับสนุนแนวหลัง ฮู่หยงรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่ภารกิจทางทหารแต่มันหมายถึงความมั่นคงทั้งแผนรบ แต่เมื่อเดินทางไปถึง เขากลับพบว่าเส้นทางบางช่วงยังไม่ปลอดภัย เสบียงยังขนส่งไม่ได้และท้องถิ่นยังไม่นิ่งพอจะรองรับกองทัพใหญ่ ด้วยความรับผิดชอบฮู่หยงจึงชะลอการส่งทหารตามคำสั่ง หวังให้พื้นที่พร้อมก่อนจะเคลื่อน เขาไม่ได้หนีคำสั่ง เขาแค่ไม่อยากให้ทหารจำนวนมากตายฟรีเพราะเส้นทางยังไม่ปลอดภัย แต่สิ่งที่ขงเบ้งเห็นกลับไม่ใช่เจตนาดี เขามองว่าฮู่หยงขัดคำสั่ง และที่รุนแรงกว่านั้น เขาตีความว่าฮู่หยงขี้ขลาดไม่กล้ารบ ขงเบ้งตัดสินใจทันทีสั่งประหาร โดยไม่เรียกชี้แจง โดยไม่ถามความจริงจากคนในพื้นที่ แม่ทัพที่ภักดีถูกฆ่าเพราะตัดสินใจต่างไปจากขงเบ้ง ข่าวนี้สะเทือนทั้งกองทัพ แม่ทัพคนอื่นเริ่มกลัว ไม่กล้าเสนอความคิดเห็น บางคนเริ่มกระซิบกันว่า ต่อให้ภักดีแค่ไหน ถ้าเห็นต่างจากขงเบ้งก็อาจตายได้เหมือนกัน และนี่ไม่ใช่แค่ความสูญเสียของหนึ่งคน แต่มันคือรอยร้าวในความไว้ใจของทั้งกองทัพ เพราะแม่ทัพอาจเดินตามคำสั่ง แต่ใจเขาจะไม่เดินไปด้วยอีกแล้ว แต่กลยุทธ์ ขงเบ้งใช้กลยุทธ์ควบคุมด้วยระเบียบเคร่งครัด 1. ทุกคำสั่งต้องถูกทำตาม 2. ทุกแผนต้องเดินตามแป๊ก 3. ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องเชื่อฟังโดยไม่มีข้อแม้ ในทางยุทธศาสตร์ แนวทางนี้เหมาะสำหรับกองทัพที่ต้องการวินัยสูงในยามศึก และที่ผ่านมาขงเบ้งก็ใช้แนวทางนี้ได้ผลดี แต่ความผิดพลาดที่ร้ายแรงคือ ควบคุมแบบตายตัวโดยไม่เผื่อพื้นที่ให้ความจริง ขงเบ้งไม่ได้เปิดพื้นที่ปลอดภัยให้แม่ทัพตัดสินใจตามสถานการณ์จริง เขาคิดว่าความล่าช้าเท่ากับความล้มเหลว แต่ลืมไปว่าบางครั้งการล่าช้าเพียงเล็กน้อย อาจปกป้องกองทัพทั้งแนวรบจากความสูญเสียที่ใหญ่กว่า สิ่งที่ขงเบ้งพลาด 1. ไม่ฟังเจตนา เขามองแค่ผลลัพธ์ว่าไม่ได้ส่งทหารตามกำหนด แต่กลับไม่ฟังเหตุผลว่าทำไมฮู่หยงจึงชะลอการส่งทัพ การไม่ฟังเจตนาคือการปิดโอกาสเรียนรู้จากคนในสนามจริง 2. ไม่เข้าใจธรรมชาติของภาวะหน้างานจริง แผนงานบนแผนที่กับสถานการณ์ในสนามรบ บางครั้งต่างกันราวฟ้ากับเหว ขงเบ้งอาจมองจากตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ในเต็นท์บัญชาการ แต่ฮู่หยงคือคนที่เหยียบดินเห็นกับตาว่าทางยังอันตรายเสบียงยังไปไม่ถึง กลยุทธ์ที่ไม่เผื่อความยืดหยุ่น สุดท้ายอาจพังเพราะไม่รับฟังจากคนหน้างาน 3. ใช้ความเก่งเป็นอาวุธบีบคนอื่น ความเก่งของขงเบ้งทำให้เขาเชื่อในแผนตัวเองมากเกินไป จนคิดว่าใครที่ทำไม่ตรงแผนเท่ากับผิด แต่กลยุทธ์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ควรผูกติดกับอัตตา ควรยืดหยุ่นพอที่จะฟังข้อมูลใหม่แล้วปรับตามสถานการณ์จริง 4. ทำลายทุนทางใจของผู้นำ ความผิดพลาดครั้งนี้ไม่ได้แค่ประหารคนดีหนึ่งคน แต่มันเผาทุนความไว้ใจที่กองทัพมีต่อผู้นำ แม่ทัพที่เคยกล้าเสนอแผนกลับเงียบ ผู้ติดตามที่เคยภักดีกลับระแวง คนที่เดินตามคำสั่งแต่ใจไม่อยากเดินด้วยอีกแล้ว สรุปบทเรียนกลยุทธ์ ขงเบ้งถูกในมุมกลยุทธ์แต่ผิดในมุมความเป็นผู้นำ เขามีแผนรบที่ยอดเยี่ยมแต่เขาไม่มีพื้นที่ให้มนุษย์ตัดสินใจตามความเป็นจริง และผู้นำที่คนไม่กล้าพูดความจริงให้ฟัง ต่อให้ฉลาดแค่ไหน สุดท้ายก็เดินพลาดเพราะไม่มีใครบอกว่าทางข้างหน้ามันลื่น แนะนำกลยุทธ์ที่ถูกต้อง ในวิถีของเต๋าผู้นำไม่ใช่ผู้ที่พยายามบังคับธรรมชาติให้เดินตามแผน แต่คือผู้ที่เดินแผนให้สอดคล้องกับธรรมชาติ กลยุทธ์ที่ขงเบ้งควรใช้คือ ฟังเสียงจากดินวางใจให้คนหน้างานตัดสินใจได้ตามความจริง แม่ทัพอย่างฮู่หยงไม่ใช่แค่ตัวเดินหมาก แต่คือดวงตาและหูของแม่ทัพใหญ่ในสนามรบจริง เพราะข้อมูลที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในแผนที่แต่อยู่ในโคลนดินที่เขาเหยียบอยู่ ปรัชญาเต๋าผู้รู้ไม่ใช่ผู้ที่วางแผนแม่นยำที่สุด แต่คือผู้ที่รู้ว่าเมื่อใดควรเปลี่ยนแผน น้ำไม่แข็งแกร่งแต่มันชนะหินได้ เพราะมันยืดหยุ่นและรู้จังหวะ ขงเบ้งอาจเป็นยอดกุนซือที่วางแผนลึกไกล แต่ในสถานการณ์เปลี่ยน ผู้นำต้องไม่ยึดติดกับความแน่นอน กลยุทธ์วิถีเต๋าแนะนำว่า 1. ยืดหยุ่นโดยไม่เสียแก่น ไม่ใช่ทุกการเปลี่ยนคือความอ่อนแอ บางครั้งการปรับเล็กน้อยคือการรักษาเป้าหมายใหญ่ ให้ยังไปถึงได้โดยไม่พังกลางทาง ยึดแผนเท่ากับตรงเกินไปอาจหัก ยืดหยุ่นเท่ากับอ้อมเล็กน้อยแต่อาจถึงเร็วกว่า 2. ไว้ใจแม่ทัพในสนามไม่ใช่แค่เชื่อแผนบนกระดาษ แผนดีแค่ไหนก็ไม่มีค่าถ้าผู้นำไม่ฟังคนที่อยู่กับความจริง ฮู่หยงไม่ได้ขัดคำสั่ง เขาแค่รับผิดชอบต่อชีวิตคนของเขา และนั่นคือสิ่งที่ผู้นำควรส่งเสริมไม่ใช่ประหาร กลยุทธ์ที่ดีไม่ใช่การควบคุมทุกคน แต่คือการวางใจคนที่คู่ควรให้ควบคุมหน้างานแทนเราได้ 3. สร้างสนามใจที่ปลอดภัย หากแม่ทัพกล้าพูดความจริง หากทุกคนรู้ว่าการคิดต่างไม่ใช่ความผิด กองทัพจะกลายเป็นกลไกที่แกร่ง เพราะไม่หลอกตัวเองด้วยคำว่าแป๊ะ และที่สำคัญ ผู้นำที่ทุกคนกล้าเตือนคือผู้นำที่จะไม่พลาดครั้งใหญ่ สรุปกลยุทธ์ที่ถูกต้อง ขงเบ้งควรใช้กลยุทธ์ตามธรรมชาติ แผนต้องรัดกุมแต่หัวใจต้องยืดหยุ่น สั่งการต้องชัดเจนแต่พื้นที่ตัดสินใจต้องเปิดกว้าง และที่สำคัญ ต้องฟังเสียงจากดินมากกว่าเสียงในหัวของตัวเอง ผู้นำที่ไม่ฟังเสียงจากดินคือคนที่ยืนอยู่บนภูเขาแต่ไม่เห็นหลุมตรงหน้า เสียงที่ใกล้พื้นดินที่สุดมักคือเสียงที่เห็นความจริงที่สุด แต่ผู้นำหลายคนกลับเลือกฟังแต่เสียงในหัวตัวเองแล้วคิดว่าเรียกว่าสติปัญญา คนดีไม่ต้องการคำสั่งที่เฉียบขาด แต่ต้องการความไว้ใจที่ให้เขาใช้หัวใจคิดแทนเราได้ เพราะบางครั้งความกล้าที่จะคิดต่างคือสิ่งที่ช่วยป้องกันหายนะ ถ้าทุกคนในองค์กรพูดเหมือนกันหมด จงระวังเพราะคุณอาจไม่ได้ฟังความจริงแต่แค่ได้ยินเสียงเออขงเบ้งอาจแพ้เพราะเขาไม่แพ้ใคร เมื่อไม่เคยยอมให้ใครค้าน วันหนึ่งความผิดพลาดของตัวเองก็จะไม่มีใครกล้าห้าม แผนที่แม่นแค่ไหนก็ไม่มีค่า ถ้าคนเดินไม่กล้าบอกว่าทางข้างหน้ามันพัง สรุปบทเรียนวิธีนำไปใช้ในชีวิตจริง 1. อย่าตัดสินคนจากผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว บางครั้งคนที่ทำผิดไม่ได้มีเจตนาผิด แต่พยายามปกป้องด้วยมุมมองที่คุณยังไม่เห็น ก่อนจะตัดสินใครลองถามว่า ถ้าฉันอยู่ในที่เขายืน ฉันจะตัดสินใจต่างจากเขาหรือไม่ ฟังเหตุผลก่อนจะใช้เหตุผลของตัวเองไปทับความคิดของคนอื่น 2. สร้างระบบฟังเสียงจากดินไม่ใช่แค่จากห้องประชุม ในโลกความจริงแผนในกระดาษไม่ได้เดินได้เอง สิ่งที่เดินได้คือคน และคนที่อยู่หน้างานมองเห็นปัญหาก่อนใครเสมอ ตั้งระบบข้อเสนอแนะที่ปลอดภัย มีช่องทางให้พูด ไม่มีโทษถ้าคิดต่าง มีพื้นที่ให้ถกไม่ใช่ตัดสินทันที ฟังสิ่งที่ไม่อยากฟังให้ได้ เพราะมักจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด 3. ถ้าคุณเป็นหัวหน้าจงไว้ใจให้เติบโตไม่ใช่ควบคุมให้เชื่อง ลูกทีมที่ดีไม่ใช่คนที่ทำตามคำสั่งแต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรคิดเองเพื่อให้แผนสำเร็จได้จริง สร้างบรรยากาศแห่งความไว้ใจ ไม่โดนตำหนิ เปิดพื้นที่ให้เสนอแนะ รู้จักชมเวลาเขาคิดรอบด้าน ยิ่งคุณให้พื้นที่ลูกทีมยิ่งคิดและเติบโต ยิ่งคุณควบคุมทุกอย่าง ลูกทีมยิ่งเฉยชาและหมดไฟ 4. ถ้าคุณเป็นลูกน้องกล้าพูดกล้าเสนออย่างมีเหตุผล การเงียบไม่ใช่ความภักดี แต่คือความกลัวที่ทำลายทีมช้าๆ โดยไม่มีใครรู้ ถ้าคุณเห็นปัญหาอย่ากลัวที่จะพูด แต่ต้องพูดด้วยข้อมูลไม่ใช่แค่อารมณ์ สื่อสารแบบเสนอเพื่อให้ทีมรอดไม่ใช่ค้านเพื่อเอาชนะ บางครั้งผู้นำก็ต้องการคนช่วยเตือนมุมที่เขามองไม่เห็น อย่ารอจนทีมพังแล้วค่อยพูดว่าผมก็คิดไว้อยู่แล้ว สรุปสั้นให้จำง่าย แผนที่ดีต้องเปิดพื้นที่ให้คนในแผนกล้าคิดต่างเพื่อแผนจะรอด ทีมที่เติบโตคือทีมที่ไว้ใจกันพอที่จะพูดความจริงแม้ขัดใจผู้นำ ขงเบ้งคืออัจฉริยะ แต่อัจฉริยะก็ยังพลาดได้ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ฉลาด แต่เพราะเขาปิดใจไม่ฟังเสียงจากภาคสนาม แม่ทัพที่ภักดีถูกประหาร เพียงเพราะทำต่างจากแผน แม้เจตนาจะดีก็ไม่มีโอกาสอธิบาย แล้วคุณล่ะ ในฐานะผู้นำหรือหัวหน้า คุณกำลังพลาดคนดีๆข้างตัว เพียงเพราะเขาคิดต่างจากคุณอยู่หรือเปล่า คุณเชื่อในแผนมากเกินไปหรือไม่ จนลืมฟังเสียงจากดิน เสียงของคนที่กำลังสู้เพื่อให้แผนของคุณเป็นจริง ถ้าคุณอยากเป็นผู้นำที่คนเคารพไม่ใช่แค่กลัว เริ่มต้นง่ายๆแค่ฟังให้มากกว่าออกคำสั่ง แล้วคุณล่ะ ครั้งไหนในชีวิตที่คุณเคยถูกตัดสินผิดเพียงเพราะเจ้านายไม่ฟัง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ แล้วคุณอาจช่วยให้คนอื่นไม่ตัดสินใครพลาดอีก และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกลยุทธ์วิถีเต๋า ช่องที่ถอดรหัสกลยุทธ์จีนโบราณ ให้ใช้ได้จริงในชีวิตจริง ตอนหน้า EP 26 ซุนเสกเร่งรบถูกลอบสังหารก่อนรุ่งเรือง อีกหนึ่งบทเรียนเจ็บลึกของคนเก่ง ที่เร่งเดินเร็วเกินไปก่อนเส้นชัยมาถึง อย่าพลาด แล้วเจอกันตอนหน้า ในซีรีส์บทเรียนกลยุทธ์จากสามก๊ก ที่นี่เราไม่ได้เล่าแค่สงคราม แต่เราพาคุณมองลึกถึงกลยุทธ์ชีวิต ขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ